เจ้าไม่ใหญ่วะโอ้ยเดี๋ยวก็ไม่ใหญ่ อย่าดูว่าตี
องุ่นโลละร้อยค่ะแม่
ก็ได้ร้อยก็ดูดิ
ได้แม่ก็ร้อย
แน่เราก็เลย ขายของก็ได้เรื่อยๆ
บาทจ้า สอบถามราคาได้
อ่าเรื่องบ้านซื้อ โอ้นางก็มาฮอดแดดแต่หมู <laughs> กุ้งปลาเจอกบ โอ้ก็จะใส่เดี๋ยว <laughs> อุ้ยกินหลายก็เดี๋ยว
ไหนไหนดูหน่อย
ก็ได้หาสิบบาทจะบอก
ไม่หาที่ครับบอกเขามาซื้อเลยนะครับ
อืมห้าสิบบาท
สวย
จะเก่งกว่านะ <laughs>
ไหวไหมคะ
อืม โอ้ยเกียดติดแล้วว่า
ตัวบางนี้
อะไร เออแข็งแล้วดู
เห็นบ่มือกล้อง
โอ้ย
เอาคนสวยๆในน้ำนี่
จะสวยเนี่ย
นั่นพูดพูด ว่าจินตนาเออโมเมน
น้ำอะไรรถอ่ะ
ไปกินนมไป
พูดพูดพูดนั่น
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว ขายของมาแล้วมาดิ กุ้งว่ะ
มาแต่
เออก็จะว่าเนี่ย
กุ้งละห้าสิบ กุ้งกระโลนึงสิบขีด
ขนาดบ่ไหลสดว่า
ผู้บ่าวไปกินหอไหนก็ผู้บ่าว
สาว
เข้าไปในนั้น
ตัวแต่ตัวแต่จับเดียวนี่
เดี๋ยววันนี้เนี่ยผู้ว่าว่าสั่น
อ้าวเขาขายของแล้วเนี่ย โอ้โหปลากุ้งปลาปลาบึก ปลาบึกแข็งเลย แข็งเอาปลาบึกกระดาษ <laughs> มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย <laughs> อืม ผู้เบาที่ถอดได้ด้า
จ้า ไล่สดบ่ล่ะเดี๋ยวขอเอ็นให้เดี๋ยว
หลายบาทก็ต้อง ผู้เบาก็บาทก็บาทก็กูปากกู
บ่ยังบ่วาง
อืม เอาขายยังครับ <laughs> อ๋อแต่กูก็จิกมากเลยเหรอ
ไปเอาผู้สาวในที่ล่ะ
<laughs> สาวดิ
งามแท้ในที่ล่ะ
ก็จะพูดเลย
ไปไปไป
เอ้ามาเลย
มาเลยเว้ย
<laughs> ขายก็ขายผักก็ละ
ขายผักขายผักครับขายผักขายบ่ได้ขายดีนะขายผัก
อืม อืมขายขายปวด จ้า อะไรจ้า มาหัวยางมากเลย
ไอ้อ้อยใจไปน้ำแน่
เอาก็ใจละละ
อ้อยใจไปน้ำเนาะ
จ้า
ไปเนาะให้ไปเนาะ
<laughs> โอเคโอเค <laughs> อ่านะครับมาเลยครับ โอ้ยเป็นที่ร้อนจริง <laughs> ไปก็ไปก็รอ
ซื้อนะคะ
อืม จะถวายก็ใช้บาทนะมื่ออื่น น้ำมาเสานี่ แต่เว้นได้ว่าหาโมงเสา เดี๋ยวคู่ก็ไผ่เลขออกเออเลขก็เก้าแปดสองกับวัดพวกไผ่
เก้าแปดสอง
อ่าแปดสองเก้า
ว้าว
มันมันนำถวายกันละ ก็เลขก็สองตัวที่เก้าแปดแปดเก้าเก้าสองสองเก้า ครับก็เลยโอ้ โอ้ มันตำหงว่าจะตำกว่าโอ้ยเออกลอดเนี่ย ไก่ไก่ห้าบาทตัวกันห้าบาท ไม่มีอะไร สิบบาท <laughs> สิบบาท สวัสดีนะครับผมอืมจะก่อเคนะครับ มาขายของขายดีเนาะ โอ้ยขายควายวันนี้กินแบบ ใช้บาทเรา ปลาทูไม้ดำ อุ้ยได้กินแล้ว อ้าวสวัสดีก็แล้วสวัสดีสวัสดี
เห็นคนงามไว้เนาะ
เฮ้ย
ว่าแล้ว
ตายมันก็ไม่ไง ไงมันต่ำเลยเดียวอุ้ยบักไงเดี๋ยวหายาว หายาวไง
แซ่บ มันผ่าน
อืม
แล้วพอผ่านถึงเดียว
โอ้ขายดีเนาะอันดีอันดี เก่งเก่งเลย รับตาเราก็ดี
มาซื้อช่วยหน่อย
<laughs> ตาบาดจะบอก โอ้ก็ดีไอ้นี่ก็ได้เท่าไหร่ก็ดี สามร้อย
สี่ร้อย
โอ้เอาไปส่งก็เดี๋ยวไม่จะใช้ได้ไปสองร้อย ตัวก็ถือสองร้อยก็ได้ร้อยห้าบาท <laughs> เออส่งมาเดี๋ยวไปเอาพวกรถทง อืม ก็ไปแพงกันที่ดอย <laughs> มันร้อยห้าบาทก็แพงดอก เอาไปส่งกันนี่ละ แล้วเจ็บรู้มาแล้ว อ้าว โอ้ยเด็กทุกคนเนาะ จิบบาทวะ กินยังกินเนี่ย
เมา
<laughs> ขายบาทว่าโอ้กบบ่ได้เว้ย ว่าได้สามบาท ยี่สิบบาท
สี่สิบ
สี่สิบบาทเดี๋ยวก็แพง ตายแล้ว สี่สิบบาทเดี๋ยวก็แพง งูแต่กินเขาไหว โอ้
เมา
กินกันไหลนะ มือจะตำหูเนี่ย
เนี่ยจะกินตำบักหุ่งบ่นี่
โอ้ยดับแต่ละ
อ่า โอ้ยส้มตำค่ะ
อืม <laughs> โอ้ขายเราดูแต่ใช้บาทเราตัว <laughs> เอ้ามาเดี๋ยวก็เดี๋ยว
ไก่นี่นี่
ไอ้เรา โอ้
ไม่เหรอ
ก็จะปวดจะว่า
มันใหญ่กว่านี้ที่หลังน้ำกรอบ แซ่บ
ที่มาดโอ้ยจุดจอดเนี่ย
ๆเออ
บาท ไม่อยากแม่บอกว่า <laughs> ตกหมาแล้วครับนี่อ้าวก็มาขายของ ขายขี้ขี้ไก่ก็ยังไก่ไก่ไก่ ไก่ โอ้ไก่กว่า ก็มาเปิดก็ไฟไฟก็ไก่ <laughs> โอ้ยไก่ไก่ก็ได้ขาย อืมโอ้ตัวสิบบาทเหรอ สิบบาทตัวไก่ก็สิบบาทไก่ขายเนี่ยก็มาใส่บาทลงเลยเด้อ
โอ้ยร้อนไร
หมวย
เออลงมาก่อน
<laughs> อืม อืม เอาละครับครูครับ ขายของกันเด้อตุนาดึงบ๊ายบาย